สามสามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวค่ะว่าพวกเรามาจากเรื่องอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะจากซีรีส์เรื่อง Frozen Valentine ค่ะ
Frozen Valentine
อยากให้ทุกคนแนะนำตัวค่ะแล้วก็บอก
เริ่มจาก
สวัสดีค่ะ นัตตี้นะคะ รับบทเป็นชามค่ะ
สวัสดีค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ รับบทเป็นปิงรักค่ะ
เหรอ
สวัสดีค่ะเปเปอร์นะคะรับบทเชอร์เบลค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่นะคะ รับบทเป็นเรนค่ะ
สวัสดีค่ะ นิชานะคะรับบทเป็น
สวัสดีค่ะ อินนะคะรับบทเป็นหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรนะคะ รับบทเป็นพีค่ะ
ค่ะผู้ชายปิ๊งรักก่อนว่าเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะจากซีรีส์เรื่องนี้
ก็เรื่องราวเป็นเรื่องราวของปิงรักนะคะ เป็นเด็กขี้อายที่มีความแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเอง
เออ
แล้วเราก็แอบไปปิ๊งรักคุณพี่คนหนึ่งที่แบบเป็นดาวโรงเรียนสวยมากๆเลย
เออ
แล้วก็โดนปฏิเสธ
เออ
เราก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีเพื่อนมาช่วยเสริมสวย
เออ
จนวันหนึ่งพอเราเติบโตขึ้น ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันเล่นซีรีส์เล่นซีรีส์ยูริคู่กับพี่ชามอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ใช่
character พี่ชามก็จะเป็นคนนิ่งๆ เย็นชา เพราะว่าชื่อภาษาไทยก็คือปิงรักคุณพี่เย็นชานั่นเอง
ปิงรักคุณพี่เรียนจ๋า
เขาก็จะเป็นคนแบบว่าเก็บความรู้สึกข้างใน จะไม่ค่อยยิ้มออกมาง่ายขนาดนั้น แล้วก็มีเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันคือหวาน
ใช่ ก็คือเป็นเพื่อนสนิทของชามก็โตมาด้วยกัน แล้วก็พอตอนทำงานเนี่ยก็คือเป็นผู้จัดการเนาะเออเพราะว่าชามคือเป็นนักแสดง ใช่ ก็ทำงานมาด้วยกัน
แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่ว่า พอกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ ห้า ปี ปิงรักก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วพี่ชาก็จำไม่ได้ ก็เกิดเป็นความรักนะช่วงเวลานั้นจนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่ต้องแยกกัน แล้วก็กลับมาเจออีกรอบแล้วก็ดูว่า
กลับมาเจอกัน
ใช่ต้องมาพิสูจน์
ครั้งนี้ความรักจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
แล้วค่ะซีรีส์นี่ค่ะเป็นแนวไหนคะ puppy love รักดราม่า
จริงๆมันได้หลายแนวมากๆครบรส
ได้หลายได้หลาย
puppy love ก็ใช่ดราม่าก็
เออ
ก็มี
ฉ่ำแล้วก็ตลกไหมก็น่ารักตลกตลกดีนะ
มันเหมือนมีหลายช่วงวัยแล้วก็มีเหตุการณ์เยอะแบบว่า mood ต่างๆ ก็ตอนเด็กๆมัธยมก็จะมีความน่ารักเป็น puppy puppy love ใสๆพอโตขึ้นมาหน่อยก็มีความเข้มข้นขึ้นมา
ค่ะขอพูดถึงเส้นเรื่องหลักเราสองคนก่อน
ค่ะ
การมาเจอกันเรามาเจอกันได้ยังไง
มาเจอกันได้เพราะว่า
กลับมาเจอกันใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะการมาเจอกันใน
นี่
ในเรื่องนี้ก่อนที่จะมาแสดงซีรีส์
ก็กลับมาเจอกัน
นี่คนนี้คนนี้
เพราะว่ามีชิวปิดนะคะมาแนะนำให้หนูไป
เออ
cast ซีรีส์เล่นคู่กับพี่ชาม
เออ
หนูไม่ลังเลเลย เพราะว่าคิดว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้รู้จักพี่เขามากขึ้น ต่อให้จะต้องเสียใจอะไรคือไม่ใช่ปัญหาเลย ก็อยากรู้จักเขา
แต่กลับมาหนูจำไม่ได้นะ
เออ
เพราะว่าครั้งนี้ไม่ปัดเป๋แล้วไม่ใส่แว่นแล้ว
ไม่เป๋ไม่ใส่แว่น
เออ
ก็เลย
เออ
จำไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนสวยคนหนึ่ง
สเปคเลยไหมคะ
เราก็หวั่นไหวบ้าง
เออในตอนนั้นค่ะที่เรารู้ว่าพี่เขาเริ่มหวั่นไหวแล้ว เรารู้สึกไงบ้างคะเริ่มมีใจเลยไหม
ยังหรอก
มีความหวังเลยไหม
แผลเก่าแผลเก่า
เพราะว่ามีอุปสรรคเล็กน้อย
เออหันหน้าไปทางนี้เลย
มีอุปสรรคเล็กน้อยค่ะ
เออ
ก็ห่วงบ้างนิดนึงเราก็คบกันมานาน
แฟนเก่าเหรอ
เออ
บ้างเห็นเขามีใหม่แล้วก็แบบ ห่วงอ่ะ
อ่า
เราเป็นแฟนเก่าตัวแรง
แซ่บที่สุดในเรื่องเลย
เรื่องนี้จะได้เห็นใครร้องไห้มากที่สุด
ก็เราค่ะ
อ่าตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยไหม
อี พี หนึ่ง
ที่พี่เขาร้องไห้เลย
อี พี หนึ่งฉากแรก
เออร้องไห้เลย
ใช่ต้องการต้องการกำลังใจให้ทุกคนเห็นใจ
เอ
เอาใจช่วย
อ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ติดตามต่อไป
ใช่ค่ะ
พูดถึงความยากของศิลปินของนักแสดงแต่ละคนก่อน เราคิดว่าส่วนไหนยากที่สุด ในส่วนของดราม่าพี่เลิฟหรือว่าส่วนไหน
อันนี้ตอบได้เลยว่า love scene
อ่า
ยากเหรอ ยากจริงๆเหรอ
ยาก
เราไม่มีประสบการณ์
ไม่มีประสบการณ์
ค่ะ ด้วยค่ะทั้งคู่ไม่ไม่มีประสบการณ์แล้วพอต้องมาเล่น love scene ด้วยกันก็ ก็จะมีความแบบว่า เอ๊ะ ต้องยังไงนะ
ยังไงนะ
ต้อง
เอาจริงๆแค่การเอ่อสารภาพรักก็แอบยากแล้วเพราะว่าหนูเรียนหญิงล้วนไม่เคยมีประสบการณ์เลย
เออ
จริง
แล้วใครในนี้เป็นคนสอนคะ พี่เลเบอร์เหรอ
หรอ
ไม่ไม่
คือจับแต่งตัวพอไม่ต้องสอนเรื่องแบบนี้
อ๋อ เรื่องนั้นให้เขาทำเองเหรอ
ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของ
เออให้ไปทำธรรมชาติ
เออ
ต้องใช้การ acting ใช่ไหมการเรียนโรงเรียนการ acting ต่างๆ
ๆใช่ค่ะพี่ชีวินก็สอนค่ะทุกอย่างเลย
ใช่
เออโยนพี่ชีดีกว่า
เออวิธีสอน
พี่ชีวินสอนก็เป็นเรื่องแรกทุกๆอย่างมันก็มันก็แอบจะยากหมดเลย มันต้องเรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ
ของของนัทเหรอคะ ความยากของนัทคือ การไม่หลุดยิ้มไม่หลุดขำ
ใครเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะ
เพราะอะไรคะ
น้องเลยค่ะ คือมันมีซีนหนึ่งที่กำลังต้องถ่ายกันแล้วหนูต้องตึงมากๆ หนูต้องแบบต้องซีเรียสต้องแบบไม่ได้ห้ามยิ้มสักพักมันมีเสียงปริศนาโผล่ขึ้นมา
เออ
คือเสียงท้องน้องร้องขึ้นมา แบบครอกแล้วมันดังมากแล้วหนูก็แบบหลุดขำออกมาแบบว่าแบบ ตอนนั้นคือแบบว่าหนูต้องกลับมาฮึบให้ไวที่สุด เพราะว่ากองต้องรันต่อ แต่น้องก็จะมีอะไรโก้ๆอย่างเงี้ยโผล่มาตลอด แบบว่าอันนี้บ้างอันนี้แบบตาแป๋วๆมาบ้างหนูก็เผยยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องสร้างบรรยากาศในกองนิดนึง
ถือว่าเป็น character ที่ยากนะคะ ถ้าต้องเล่นกับน้องเนี่ย
ทำงานหนักหรือเปล่าไม่กินข้าวหรือเปล่า
ใช่
อยากกินหนมค่ะ
อยากกินแต่ขนม
โอ้โห น้องเป็นคนที่กินเก่งนะคะ มีอะไรจะแก้ตัวไหมว่าเราเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับกองถ่ายตลอด
Enjoy
ไม่แก้ตัวมันเป็นเรื่องดีๆ positive
เออก็ดีๆเนาะ แต่ว่าเราแอบทำลายสมาธิเพื่อนนิดนึงนะ
ถือว่าเป็นสีสัน
เราเป็นสีสันใช่ไหม
สีสันบางทีเราทำงานเราอาจจะเครียด
อ่าน
เออ
มี
ไม่ได้ตั้งใจ
รอยยิ้มมีหัวเราะบ้าง
ไม่ได้ตั้งใจ
ชอบเดินเดินอยู่หนูกำลังซีเรียสแล้วมีสะดุดบ้างให้หนูอ่ะอ่าเอาแล้ววันนี้เริ่มแล้ว
น่ารักน่ารัก
เออใช่ ใช่แต่ว่าน่ารักเหมือนน้องแต่ว่าน้องเป็นตัวของน้องเองอะก็จะมีความแบบตลกธรรมชาติ
ฝั่งนั้นของผู้จัดการค่ะความยากคืออะไร
เออเออความยากก็น่าจะเป็นในเรื่องของการตึงเหมือนกัน บางครั้งมันจะต้องมี feel แบบว่า เฮ้ยเราต้องแบบจัดการอ่ะจัดแจงแบบดูแลอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าคือเวลาเห็นหน้านัตตี้ก็จะชอบหลุดขำ
แล้วแล้วเราชอบเมาส์กัน
เราชอบเมากันแล้วพอเวลาเรามองตาปุ๊บ
เออ
ขำเลยขำเลยแล้วมันก็ต้องแบบฮึบ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
ใช่ใช่จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็คือด้วยความที่แบบตอนตอนที่เราถ่ายอ่ะ มันค่อนข้างที่จะไวมากเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไวมาก เพราะฉะนั้นคือทุกคนจะต้องแบบใช้สมาธิในการแบบถ่ายมากๆก็เลยจะในกองคือจะแบบน้อยมากจริงๆเนาะที่แบบเราแบบเล่นกัน
ใช่ใช่
นี่คือเรื่องของการควบคุมสมาธิความสนิทกันนะ
การใช้สมาธิใช่ใช่
เป็นไงบ้างความยากของเรา love scene ไหมคะอ๋อไม่มี
ไม่มี
อ่าจริงป่ะ
เป็นกุ๊กกิ๊กกุ๊กมาก
เออเหรอ
งบยิบหรือเปล่าแอบเม็ดหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีหรอก
ก็เพราะว่าใหม่ด้วยแหละค่ะแบบว่ามันเหมือนได้ทดลองอะไรใหม่ๆแล้วมันก็ challenge มากๆ แล้วเหมือนทุกคนก็แบบทำงานกันแบบ professional อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เออแล้วเราก็ก็กลัวทำให้เหมือนอาจจะกดดันตัวเองค่ะก็เลยกลัวทำให้แบบเพื่อนๆเสียเวลา
ไม่ชอบ
โอ้ไม่จริงเลยไม่จริงเลย ทุกคนแบบว่า
ใช่
ทุก
ทำได้
ทุกคน
คนสู้
ดี
ทำได้
มาก
มาก
ดีทุกคนเต็มที่มากใช่
ตั้งใจทำงาน
ใช่เพราะมันจริงมัน flow มัน flow มากๆค่ะ
เห็นไหมเพื่อนให้กำลังใจนะ
จริงจริงจริง
โอเค ความใหม่ของเราแต่ว่าก็พัฒนาเรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ความยาก
ความยากเหรอ ความยากของเรื่องนี้ใช่ไหม คือจริงๆในกองก็จะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างแบบ ด้วยแบบไม่ได้อาจจะไม่ได้ผิดที่เราแบบลมฟ้าอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
คือในเรื่องต้องใส่ชุดกระโปรงนักศึกษา
บ้าง เราช่วงหน้าหนาว
แล้วมันจะมีซีนหนึ่งแบบหน้าหนาวมาก แล้วก็ลมตลอดเวลา แล้วมันถ่ายตรงระเบียง
เออ เออ
ไม่ใช่ระเบียงเขาเรียกว่าอะไรวะ ทางเชื่อมอะค่ะทาง
เออ
อ่าสกายวอล์ก
เชื่อม สกายวอล์ก
เออ
เหมือนจะปิวอะ
feel ก็เปิดขึ้นมาก็
อ๋อมาริมอนโร
มาริลีนมอนโรอยู่ตลอดเวลาใช่แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยที่ยากก็คือชอบหลุดขำชี
เออ อ๋อ
เหมือนกันชีตลกเนาะ
น้อง ใช่ไหมน้องน้องมีความแบบ
นางแบบ โกโก้อะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ
มีความโกโก้เอ็นดูอะ
ตาแบบน่ารักมากเป็นแบบน้องที่น่ารักมากแล้วก็จะมีแบบคือหนูกับน้องจะ gap ที่แบบห่างกันนิดนึงเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องเล่นเป็นเพื่อนกันก็จะมีความแบบ
สบายมาก
ได้ ได้ไหม
ได้เลย
ได้เลย
เห็นไหมชีจะ positive ตลอดเวลา
ไม่ติดอะไรเลย พูดจริง
พูดจริงพูดจริง
อ่าชีน่ารักมากชีน่ารักมาก
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลโตสุดโตสุดในแก๊งเนี่ย
ไม่มากว่ายี่สิบหรือยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เองใช่ไหมได้มีการให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้างในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตกองถ่าย
ถามเรื่องติด
จริงๆหนูว่าทุกๆคนก็แบบได้ work กับมันมาอยู่แล้ว แล้วก็แบบ ก็จริง ๆ ก็แค่บอกว่าให้มีสมาธิตอนก่อนจะถ่ายแบบสู้ๆฮึบๆมันจะมีแบบฮึบๆถ้าหนูตื่นนะ
พี่เปเปอร์เป็น energy ในกอง
ปกติหลับเหรอ
ชอบหลับในกองอ่ะ
แต่ไม่ดุน้องใช่ไหม
ไม่ดู
ไม่ดู
น่ารักมาก
แล้วต้องให้น้องพูดอันนี้พูดเองไม่ได้เดี๋ยวจะดูเหมือนจิกหลังนะ
ไม่ดุจริงๆเห็นไหมมือไม่ได้หยิก
ไม่ดู
อ่
อยู่
อ่าโอเค
า เปเปอร์เป็นไงบ้างในกอง
พี่เปิ้ลใจดีค่ะน่ารักหนูต้องถ่ายไหมพี่เปิ้ลก็ก็ถ่ายใหม่กับหนูแบบว่า ให้โอกาสหนูเรื่อยๆแม่ใจดีมากๆให้กำลังใจหนู
ว่าให้กำลังใจไงแบบว่า ไม่เป็นไรลูก
เพราะว่าในเรื่องเราก็เลยเป็นเพื่อนกันไง
ใช
ใช่เป็นเพื่อนคนเดียวของหนู
่
เพื่อนแท้เพื่อนสนิท
ดูแบบเห็นไหมล่ะ ใช่แต่น้องน่ารักมากฝากน้องด้วย
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมากจริง
ที่เราค่ะความยากของเรื่องนี้
ก็สำหรับเรื่องเนี้ยมันยากเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วย
อืม
เป็นเรื่องแรกสำหรับตัวหนูแล้วก็เหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆทำงานกับคนใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็จะยากในมุมนี้มากกว่า
อืม
แล้วก็เหมือนบทมิวอะจะค่อนข้างแบบ สดใสมากๆ แล้วก็ต้องเข้าหาพี่ชามเยอะมากๆ ซึ่งพี่ชามเขาก็จะเหมือนตามชื่อเย็นชา ใช่ก็รอติดตามว่ามิวพยายามเข้าหาพี่ชามยังไงบ้าง
อืมใช้ความพยายามมากไหมคะ
มากค่ะ
อืมแต่ว่ามันจะมีแบบอะไรให้ fulfill ไหม
อาจจะต้องรอดู
อ่า
ใน teaser มีอยู่ค่ะ
นะ
อาจจะต้องมีบ้างแหละ
คนนี้เล่นดีมากมาก
ตามขนาดนั้นน่ะ
เห็นไหมต้องรอชม
แสดงเก่งมาก
ลองชมอีกแล้วว่าเล่นดีมาก
จริงๆ แบบว่าเรื่องแรกจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแสดงเก่งมากๆ
อุ้ยเขิน
ทุกคน work กันแบบดี
อะไร
ทุกคนใช่ทุกคนเลย
มาก
อะไรอย่างนี้ค่ะความยากของเรา
อุปสรรคอย่างเดียวของหนูคือเหมือนแบบคอยพูดจาทำลายน้องปิงรักโอ้ย
ซึ่งเราไม่ใช่คนร้ายอะไร
จริงๆแต่ว่าเรื่องนี้มีคนบอกว่าเล่นเป็นตัวเองมากเพราะคนมันจะแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทั้งเรื่องใช่ก็คือไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเล่นเป็นตัวเอง
เออ ไหนบอกว่าเราไม่ใช่คนที่ร้ายๆแต่ว่าเล่นเป็นตัวเองเออ
แต่เล่นเป็นตัวเองนิดนึง
นิดนึง
นิดเดียวไงนิดเดียว
นิดนึงต้องไปรอดูว่าขนาดไหน
คนจะชอบหรือว่าจะเกลียดเราและอินกับบทยังไงบ้าง
ก็อาจจะชอบแต่ก็อาจจะเกลียดบ้าง
งั้นเลย
อะไรอย่างเงี้ยบ้าง แปลว่าเล่นดีถ้า
เออ
แปลว่าคนกรีดว่าน้องน่าสงสาร
ชีป๊อปนะในโรงเรียนชีป๊อป
ใช่ แล้วเขาบอกว่ามีความ คือเขาแซ่บมาก แต่ว่าพอคัดปุ๊บคือสงสารหนู เออน่าสงสารเนาะ พี่นิชาสงสารหนู
ทุกคนเป็น
เออแบบ
เห็นว่าเรื่องนี้จากที่เล่ามาคือหนูเป็นคนถูกกระทำเรื่องของดราม่ามันยากแค่ไหนคะกับการที่จะต้อง
อืม ไม่ยากเลยนะคะ เรื่องร้องไห้หนูกลายเป็นโฟลว์มากๆน้ำตาไหลพรึบ
เออ
มองตากันไม่ได้อะมองตากัน
จะร้องไห้ตลอด
หรือว่าจะโชว์ร้องไห้แล้วตอนนี้
โอ้
อุ้ย
เอ้
เฮ้
ย
เห็นไหมล่ะ
ยปากสั่นด้วยปากสั่น
ปากสั่นแล้วนะปากสั่น
มีความสุขอยู่
เออมีความสุข
ถ้าร้องไห้คือแบบ มีความสุขจนน้ำตาไหล
อ่า พูดถึงเคมีของเราหน่อยว่าถ้าสมมติว่าเขามาดูและเห็นเคมีของเราจะได้ความรู้สึกแบบไหนกลับไปกับพี่ชามก็
ถ้าทุกคนมาดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูว่าเป็นความรักที่ ความรักที่บริสุทธิ์อะ เป็นความรักที่แบบเหมือนเรารักใครสักคนโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรจากเขาเลย เป็นรักที่มาจากใจจริงๆหนูรู้สึกว่ามันเป็นเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็ fulfill มากๆ
สำหรับคนที่ถูกรักแล้วรู้สึกว่า fulfill ไหมคะ
อยู่แล้วค่ะ
เออแล้วเราล่ะคะ
เราเป็นฝ่ายให้ค่ะ
อืม
เราเป็นฝ่ายรักเขา ถ้าทุกคนที่มาดูเรื่องนี้ก็จะได้ความรู้สึกที่อยากเอาใจช่วยแน่นอน อยากเอาใจช่วยตัวละครนี้แน่นอน แล้วก็เอ่อทุกคนอาจจะเคยมี puppy love ของตัวเองนะคะ เป็นเรื่องราวของตัวเองก็อยากให้ทุกคนมาดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ย้อนคิดถึงวันเก่าๆ ความอบอุ่นในใจบางอย่าง แล้วก็เอาใจช่วยปิงด้วย เพราะว่าสู้มากๆ
สู้จริงๆค่ะนัตตี้เองยัง ให้สงสารปิงแต่พี่ชามเขาเขาต้อง
สงสารไหม พี่ชอบเขาตึง
ต้องตือเขานิดนึง
เออพูดถึงฉาก love scene บ้างมันจะสุดถึงขั้นไหน
น่ารักใสๆ
เออ
มันก็ เอ่อตามตามอะไรดีนะ
ตามวัยเหรอ
ตามอารมณ์ของตัวละครณเวลานั้น
ไว้ เออ
อ่า
เออไม่ spoil มาก
ก็ ไม่ spoil มากเอาเป็นว่า ต้องดูตั้งแต่ต้น
เออ
ว่าเนื้อเรื่องจะดันไปสู่อะไรอ่า
บางเรื่องเขาบอกว่าเล่นจนเหงื่อออกหมดเลยเราถึงขั้นนั้นไหม
ก็ไม่ถึงขั้นเหงื่อออกนะก็เขิน
เขาไปอยู่ใน
หนู
แต่ว่า
ห้องแอร์
เขินอ่ะ
เปิดแอร์เปิดแอร์อยู่แอร์ชา
แอร์ฉ่ำ แล้วก็สบาย
พี่หรอแต่พี่ร้อนอยู่นะ
อ๋อ
ทำไมพี่ร้อนอ่ะ
อ้าว
หน้าแดงเขินจริงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันแบบ รู้สึกเหมือนอะดรีนาลีนหลั่งอะรู้สึกว่าแบบ
เออมีความสุข
เออรู้สึกว่ารู้สึกว่าตื่นเต้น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 
เต้นหรอ
ตื่นเต้นไม่เคยอะไรแบบนี้
แต่ว่าก็อยาก
แล้วมีกล้องจับอยู่
แต่ก็อยากให้คนไปดูเนาะ
ค่ะคือ
ก็
อยากให้ทุกคนดู
ฝากให้ทุกคนดูค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะฝากเลยค่ะว่าสามารถชมได้วันไหนแล้วก็ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่อง Frozen Valentine ด้วยนะคะ พวกเราทุกคนทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังคือทุกคนตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆค่ะ แล้วก็ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ จี แอล เรื่องแรกของนัตตี้แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ฝากทุกคนเอ็นดูแล้วก็ติดตามด้วยค่ะ
สนุกแน่นอนนะคะ ทุกคนสวยแล้วแซ่บมากเลยค่ะ
อ่า
รอดูในซีรีส์ได้เลยนะคะเอาใจช่วยดูได้ที่
ดูได้ที่ไหน
วี ที วี แล้วก็ช่องเก้ากดสามสิบนะคะ จะออนวันไหนคะ
วันที่ สิบสอง นะคะ กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ ทาง วี ที วี ค่ะ แล้วก็ทางวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เลย
ใช
เออ
ก็ถือว่ามาดู
่
Frozen Valentine ด้วยกันนะคะ ที่ช่อง เก้า กด สามสิบ ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะสาว
มีอะไรไหม
ก็เป็นกำลังใจให้พวกหนูทุกคนนะคะ
ฝากด้วยค่ะก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ๆโอเคค่ะ ค่ะ ไอ้ส่วนนิดนึงค่ะ ห้องใหญ่เลยนะคะ